Toggle list คืออะไร Toggle list ก็คือการแสดงผลที่สลับไปมาระหว่างการแสดงเฉพาะหัวข้อ และการแสดงหัวข้อแล้วก็เนื้อหาที่อยู่ด้านใน ด้านบนเหล่านี้นะครับก็จะเป็น Toggle list ที่ด้านหน้าเนี่ยจะมีลูกศรชี้ไปทางด้านขวา แล้วก็จะมีหัวข้อของเนื้อหานั้นๆ แสดงผลอยู่ เมื่อต้องการจะดูเนื้อหาที่อยู่ด้านในนะครับ เราก็คลิกไปที่ลูกศร ลูกศรก็จะชี้ลงแล้วก็จะมีเนื้อหาที่อยู่ด้านใน Toggle list จะประกอบไปด้วย 2 ส่วน ส่วนแรกก็จะเป็นหัวข้อ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นเนื้อหา เวลาที่เราใช้ Toggle list เนี่ย ถ้าสังเกตด้านบนเราก็จะเห็นว่า มันจะสามารถประหยัดพื้นที่ในการแสดงผลได้เป็นอย่างดีนะครับ อย่างเช่น เนื้อหาตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราให้แสดงทั้งหมดเลยเนี่ย เนื้อหาจะดูเยอะไปแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเราทำแล้วเนื้อหามันเยอะจะใช้พื้นที่ในการแสดงผลเป็นจำนวนมาก แต่ว่าเมื่อเราใช้ Toggle list ย่อลงมาเนี่ย ก็จะทำให้แสดงเฉพาะหัวข้อ เวลาที่ผู้อ่านต้องการจะดูในส่วนไหน เวลาที่เปิดมาปุ๊บเนี่ย เขาก็จะสามารถเลือกดูได้ทันที ต้องการดูในส่วนนี้ก็คลิกไป แทนที่จะแบบถ้าแสดงทั้งหมดเนี่ย จะต้องเลื่อนลงมา ในการหาหัวข้อนี่ก็จะต้องดูทั้งหมดถึงจะเห็นภาพรวม แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ Toggle list แบบนี้นะครับ ในหนึ่งหน้าเนี่ยก็จะแสดงเพียงไม่กี่บรรทัดเท่านั้น เราก็สามารถจะรู้ได้ว่าในเนื้อหาในหน้านี้เนี่ยภาพรวมทั้งหมดมีอะไรบ้าง และต้องการดูส่วนไหนเราก็ไปคลิกดูเฉพาะส่วนนั้น ก็จะทำให้เราเนี่ยใช้เวลาในการศึกษาเนื้อหาต่างๆ ที่เราสนใจจริงๆเนี่ยในระยะเวลาอันสั้นเท่านั้นนะครับ ในการทำอย่างที่บอกมันจะมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คืออะไร ส่วนแรกก็คือในส่วนของหัวข้อ ส่วนที่ 2 ก็คือในส่วนของเนื้อหา ในการทำเนี่ยทำได้หลายแบบมากใน Notion นะครับ อย่างแรกก็คือตั้งหัวข้อขึ้นมาก่อน เนื้อหาแบบนี้นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือเป็นส่วนของคำอธิบายหรือว่าเนื้อหาที่แสดงผลของหัวข้อนะครับ แบบนี้ วิธีแรกนะครับวิธีแรก ให้เรา คลิก ไปที่ 6 จุดนะครับแล้วก็ turn into แล้วก็เลือกไปที่ Toggle list แบบนี้ ในส่วนที่2เนี่ยเราก็สามารถจะพิมพ์ไปได้เลยหรือถ้าเกิดว่าเราเตรียมเนื้อหาไว้แล้วเนี่ยเราก็สามารถจะ คลิกไปที่ 6 จุด หน้าของเนื้อหาที่อยู่ด้านในลากไปวางอยู่ด้านล่าง ของหัวข้อนะครับตอนนี้ก็จะเป็น Toggle list แล้วเวลาที่เรา คลิกลูกศรแบบนี้นะครับมันก็จะ แสดงเฉพาะหัวข้อแต่ว่าเมื่อเวลาที่เรา คลิกลูกศรลงมามันก็จะ แสดง เนื้อหาที่อยู่ด้านในด้วยก็จะทำให้เรานั้นสามารถจะ สร้าง Toggle list ได้แล้วนะครับ ถัดไป วิธีที่2นะครับวิธีการก็คือเราสามารถ จะพิมพ์เครื่องหมายมากกว่า แล้ว กด Space Bar หรือว่าคันเคาะ1ครั้ง จากนั้นเราก็พิมพ์หัวข้อลงไปแบบนี้ จากนั้นเราก็กด Enter ลงมา เราก็สามารถจะพิมพ์เนื้อหา ลงไปในส่วนของคำอธิบายต่างๆนะครับเวลาที่เราคลิกลูกศรเนี่ย มันก็จะ ย่อขยายแบบนี้นะครับ ทำได้2วิธีแล้วนะครับ วิธีถัดมาหลังจากที่เราพิมพ์หัวข้อ แบบนี้นะครับ เราพิมพ์หัวข้อไปแล้วถ้าต้องการ จะ ทำเป็นหัวข้อของ Toggle list เราก็มาที่ คอลัมน์แรกเลยนะครับคอลัมน์แรกของหัวข้อจากนั้นพิมพ์เครื่องหมายมากกว่าลงไป แล้วกดคานเคาะ1ครั้ง แล้วก็ กดไปที่ปุ่ม N นะครับเพื่อไปท้ายสุดของหัวข้อนะครับแล้วก็กด Enter จากนั้นเราก็ พิมพ์ เนื้อหา ของ Toggle list ครับ นี่แบบนี้ เราก็สามารถจะทำในส่วนของ Toggle list ได้แล้วนะครับ การทำ Toggle list อย่างเช่น สมมุติว่าเราต้องการจะ รวบรวมคลิปวิดีโอของ YouTube เนี่ย มาให้คนดูถ้าเกิดว่าเรามาใส่ ทั้งหมดเลยเนี่ย มันจะดู ไม่น่าดูคือมันจะเยอะดูลานตาไปหมดแต่เวลาที่เรา ใส่หัวเรื่องลงไปหัวข้อลงไปว่าวิดีโอเนี้ย เกี่ยวกับเรื่องอะไรเราก็พิมพ์ลงไปเสร็จแล้วเราก็ นำวิดีโอต่างๆเนี่ย มาแทรกเอาไว้ในเนื้อหา เวลาที่ คนต้องการอยากจะดูอะไรปุ๊บนะครับหัวข้อไหนเนี่ยเขาก็มาคลิก ที่ลูกศร แล้วมันก็จะ แสดงเป็นวิดีโอต่างๆลงมา เมื่อไม่ต้องการจะดูก็คลิกปิดแบบนี้นะครับก็จะทำให้เรานั้น เห็น หัวข้อเนื้อหาต่างๆ ที่เราสนใจเนี่ยเป็นรายการรายการก่อนที่จะไปดูเนื้อหาที่อยู่ด้านใน ก็จะทำให้ เนื้อหาต่างๆ ที่เรา สร้างขึ้นมาโดยการใช้ Toggle list นั้นดูน่าสนใจ อย่างในตัวอย่างด้านบนนี้นะครับเราก็สามารถจะไป ตกแต่ง ในส่วนของข้อความ ให้ดูน่าสนใจ เช่นอาจจะใส่สีวิธีการนะครับ ก็คือให้ไปคลุมหัวข้อ จากนั้นมันก็จะมี pop-up ขึ้นมา เราต้องการจะทำตัว อักษรแบบไหนนะครับ เช่นตัวหนา ใส่สี ครับ แบบนี้ เนื้อหาของเราหรือว่า Toggle list ของเราก็ ดูน่าสนใจขึ้นมาอีกนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นการทำ Toggle list ใน Notion